อ่ะ ลง YouTube เลยนะ ลง YouTube เลย สวัสดีอาจารย์ สวัสดีอาจารย์พจน์ สวัสดี บ่าวยุทธ สวัสดีเกษตรกล้วยๆสวัสดี ผมอยู่ในแปลงผักบุ้งนะ ตอนนี้อยู่ในแปลงผักบุ้งอยู่ที่ เขตจังหวัดยโสธรตอนนี้อยู่อำเภอค้อวัง นี่ผักบุ้งปลูกไว้เยอะเลยอาจารย์ ปลูกไว้เยอะนี่พ่อแม่พี่น้องดูนะ ถ้าใครสนใจเรื่องผักบุ้ง แชทเข้ามาคุยกับผมแชทเข้ามาเลย นี่ปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้เยอะ นี่ถ่ายให้อาจารย์ดูถ่ายให้อาจารย์ดูก็ให้พี่น้องทั่วไทยทั่วโลกได้ดูด้วย นี่ ผักบุ้งสวยมาก นี่เลย ถ้าพี่น้องสนใจพี่น้อง ก็ติดต่อมาได้นะติดต่อทางปัญญาพารวยพี่น้อง อยู่ไม่ไกลนะอยู่ติดกับ อำเภอค้อวังเลยอยู่ไม่ไกล อยู่ไม่ไกล นี่มีเนื้อที่อยู่ประมาณ3 ไร่ ใครที่สนใจ อยากปลูกผักบุ้งก็คอมเมนต์เข้ามานะก็มีต้นพันธุ์ให้ด้วยพี่น้อง มีต้นพันธุ์ให้ มีต้นพันธุ์ให้ เป็นผักบุ้งแก้วพันธุ์ยอดใหญ่อ่ะพี่น้อง พันธุ์ยอดใหญ่ ยอดยังใหญ่ยอดนี่โอ้โหเกือบ เรียกว่าเกือบเท่านิ้วโป้งมือพี่น้องยอดใหญ่มาก ยอดใหญ่มาก นี่ยังเขียวเลยนู่นไปถึงนู่นได้ไหม พี่น้อง นู่น ไกลสุดหูสุดตาเลย นี่ไม่อดเงินใช้ <laughs> ไม่อดเงินใช้พี่น้อง นี่ มีประมาณกี่แถวอ่ะ1 แถว2 แถว3 แถว4 แถว5 แถว6 แถว7 แถว8 แถว9 แถว10 11 แถวพี่น้องปลูกได้11 แถว ยังยาวเหยียดยาวสุดหูสุดตา ข้างบนนู้นก็มีอีกนะพี่น้องไม่ใช่ไม่มีมีอีก อันนี้กล้อง ก็ นี่เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง นี่เลย นี่เลย นี่ยังสวยนี่สดๆเลย นี่เจ้าภาพเจ้าของสวนเก็บมาให้ดูเลยนี่ยอดยังใหญ่เลย นี่พี่น้องดูพี่น้องดูนิ้วโป้งนี่พี่น้องดู นิ้วโป้งนี่นิ้วโป้งกับยอดผักบุ้งเป็นไง <laughs> โอ้ยอดยังใหญ่นู่นน่ะพี่น้อง ยอดยังใหญ่ยอดใหญ่มาก พี่น้องทักเข้ามาอยากได้ พี่น้องส่งราคาไม่แพงพี่น้องราคาไม่แพง ติดต่อเข้ามาได้เลย โอเคผมก็จะขอทำคลิปแค่ประมาณนี้3 นาทีพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะส่งข่าว อีกทีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ